เฮ้ย ถิงโทรมาทำไม ฮัลโหลถิงว่าไง
ฮัลโหล คุณอยู่ไหน มาหาฉันหน่อย
คุณเป็นอะไรอ่ะแล้วตอนนี้คุณอยู่ไหน
ฉันอยู่ที่เดิม
ได้ฉันไปตอนนี้เลย ถิงคุณเป็นอะไรอ่ะ
ฉันโทรหาคุณตั้งนานอ่ะทำไมเพิ่งมา
ผมก็รีบมาแล้วนี่ไงคุณเป็นอะไร แล้ว เขาล่ะเขาไม่มาเหรอ
อย่าไปพูดถึงมันให้ฉันได้ยินอีกนะฉันกับมันน่ะเลิกกันแล้วครั้งนี้ฉันจะไม่คืนดีกับมันแน่นอน
อย่าเสียใจไปเลยผู้ชายแบบนี้ไม่เหมาะที่จะได้ความรักจากเธอหรอกไปหาอะไรกินกัน
ฉันอยากกินซูชิ
ได้ผมตามใจคุณทุกอย่างแหละผมรู้จักร้านใหม่พอดีเลย
ฮัลโหล
ที่รัก ผมผิดไปแล้ว ครั้งนี้ผมผิดไปแล้วจริงๆผู้หญิงคนเมื่อกี้ลูกค้าจริงๆนะ นี่คุณผมมีเรื่องจะบอกคุณด้วย สร้อยที่คุณอยากได้ผมซื้อมาให้แล้วนะเดี๋ยวกลับไปผมเอาให้ตอนเนี้ยผมยังมีธุระอยู่ ผมไปรับคุณไม่ได้แล้วนะคุณนั่งแท็กซี่กลับเองได้ใช่ไหม
ได้ในเมื่อคุณขอโทษแล้วอ่ะฉันก็จะให้อภัยคุณอีกครั้ง เดี๋ยวฉันรีบกลับบ้านคุณก็รีบกลับมานะแค่นี้แหละ คุณกลับไปเถอะเมื่อกี้ฉันเข้าใจเขาผิดไปเองเขาโทรมาขอโทษและอธิบายให้ฉันฟังหมดแล้วคนเมื่อกี้คือลูกค้าเขาฉันไปก่อนนะ
ทิ้ง นี่มันครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่คุณทำแบบนี้
นี่คุณจะไปไหน
นี่มันวันอะไรฉันบอกให้คุณกลับมาเร็วๆทำไมคุณไม่ฟังฉัน
ก็งานยังไม่เสร็จนี่ผมก็รีบกลับมาแล้วไง
ฮัลโหล
คุณอยู่ไหน ออกมาหาฉันที่หน้าปากซอยหมู่บ้านหน่อย
ได้ คุณเป็นอะไรดึกๆมาอยู่ทำไมตรงนี้
ที่รัก ผมขอโทษ ที่รักผมขอโทษผมซื้อเค้กมาแล้วเรากลับบ้านเป่าเค้กกันเถอะ
พูดแบบนี้หมายความว่าไง ฉันก็แค่ให้นายมารับทุกครั้งที่นายมานายก็เต็มใจมาเองฉันไม่ได้บังคับสักหน่อย
เรารู้จักกันมาตั้งหลายปีคุณดูไม่ออกเหรอว่าผมชอบคุณอะ
ฮัลโหลที่รักผมไปรับคุณไม่ได้แล้วนะพอดีผมติดประชุมด่วนนะ
แต่เรานัดกันไว้แล้วนี่ถ้าคุณไม่มาเราเลิกกัน
แค่นี้นะผมต้องไปประชุมแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลคนอยู่ไหนมาหาฉันหน่อย
ได้
ฉันรู้ว่านายเป็นคนดี นี่มันก็หลายปีแล้ว แต่ดูสภาพนายสิ รถสักคันยังไม่มีจะขับเลย ฉันคงไม่อยากเสียเวลามาใช้ชีวิตอยู่กับคนจนๆแบบนี้หรอก นายเข้าใจใช่ไหม
คุณใช้คำว่าเสียเวลากับคนจนๆอย่างนั้นเหรอคุณรู้ไหมผู้ชายคนหนึ่งกว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้เขาต้องผ่านความลำบากใช้เวลาความพยายามแค่ไหนคุณรู้ไหมไม่มีใครหรอกที่จะประสบความสำเร็จได้ในวันเดียวในโลกนี้ยังมีคนอีกมากมายที่เหมือนผมที่กำลังพยายามอย่างสุดความสามารถทำไมคนแบบนี้ไม่เหมาะที่จะได้รับความรักเหรอ
ฉันก็แค่อยากมีชีวิตที่ดี อยากอยู่กับคนที่เขาไม่ทำให้ฉันลำบาก ทำไมอ่ะ แค่นี้ฉันไม่มีสิทธิ์เลือกเหรอ หรือคุณคิดว่าฉันควรจะอยู่กับคนจนๆแบบไม่มีอนาคต
ใช่คุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตที่คุณต้องการนั่นมันเป็นสิทธิ์ของคุณแต่คุณได้โปรดจำไว้ต่อไปอย่าได้ล้อเล่นความรู้สึกกับคนที่เขารักคุณหมดใจ คนที่เขาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อคุณถึงแม้เขาจะไม่มีอะไรก็ตาม อ๋อ สุดท้ายนี้ผมขอให้คุณโชคดีมีความสุขกับสิ่งที่คุณเลือกและได้โปรดอย่าโทรกลับมาหาผมอีก ถ้าชอบคลิปของเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ